สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาอธิบายที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะคะ ที่มีข่าวว่าอาจารย์ประจักษ์ชัย ไหทองคำ คืนสัญญาให้กล้วยแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เราคืนสัญญามากันเกือบเดือนแล้วค่ะ ด้วยไลฟ์สไตล์เพลง เรื่องเป็นตัวของตัวเองบ้าง อันนี้คือคุยกันเสร็จเรียบร้อยดีทุกอย่าง แล้วก็จบกันด้วยดีค่ะ อาจารย์ยังบอกว่าอาจารย์ก็เสียดายนะ ก็ให้หนูไปหาประสบการณ์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ถ้าแบบมีบุญวาสนาต่อกันจริงๆ ก็คงได้กลับมาร่วมงานนะคะ สำหรับคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์นี้ค่ายไม่เอา อันนี้หนูบ่โกรธค่ะ หนูบ่เครียดอิหยังเลย หนูบ่เครียดว่าหนูร้องเพลงบ่ม่วน ว่าบุคลิกบ่ดี หนูบ่เคยเครียดเลยค่ะ แต่ว่ามันมี หนูไปสะดุดที่คอมเมนต์หนึ่งว่า ติดเหล้าจนเสียงาน แล้วก็ติดยาจนค่ายไม่เอา อันนี้คือเสียใจมาก โคตรเสียใจ ว่าการที่เราทุ่มเทหน้าเวทีแบบเอนเตอร์เทนโน่นนี่นั่น เขาจะหาว่าเราแบบกินเหล้าติดยา